เจมส์
เออ
อ่า
ไม่ใช่อะไรนะ มันไม่มีแก้วอื่นแล้วไง
มี เนี่ยกินกินผิดแก้วกันไปหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แก้วคุณ
สลับกันไปหมดอ่านี่นี่ของณเดชน์อยู่นี่นะฮะเอออ่ะ
อ่ะอันไหนแก้วใครนะ
อันนี้แก้วผม
อันนี้ของผม
อันนี้ของผม
เออ
อันนี้ของผมแล้วกัน
โอเค
เอาเนี่ย
จะทำให้งงทำไม
ถ้าทำไมถึงชอบชอบเพลงนี้ฮะเคนนะของของ Groove Rider ทั้งทั้งนี่ในเนื้อเพลงมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความหวานน้ำตรงน้ำตาลอะไรไม่
นี่ไงนี่ไงน้ำตาลไงนางเอกเขาไง
เอาเฮ้ยคุณคุณจัน คุณจันนี่
คุณจัน
อันเอาเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
ไม่ใช่คนละจัน
ไม่ใช่เหรอคนละจันนะคนละจัน
คนละจานคนละจานกัน
ครับ
ไม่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 เกี่ยวใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่ต้องนะฮะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่ไม่ไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงความหวานน้ำตรงน้ำตาลอะไรไม่ต้อง
น้ำตาลเขาหวานอยู่แล้วครับ
เอ้ย
อาจารย์
เอ้ยเป็นงั้นแหละใช่ครับ
แบบนั้นแหละ
<laughs> คุณชายรณพีเพลงอะไรดีครับ
ของผมเหรอครับ ของผมก็รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับผม
เย้
อืมรักแท้อยู่เหนือกาลเวลา
จากคุณชายรณพีเลย
ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ครับ
มา
ของครเซนโดครับ
เพราะมาก
ยัง
ยัง ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจ เลย Yeah.
เย้เย้ เย้เย้ด้วยนะ
แหมตั้งแต่สุภาพบุรุษจุฑาเทพผ่านพ้นไปเราไม่ได้ยินเพลงนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ก็ก็ได้ยินอีกทีแหมเพราะเพราะเหมือนเดิม
ขอบคุณครับผม
ดีมากเลยเราเราเคยได้ยินคำว่าเอื้ออาทรนะฮะหมู่บ้านเอื้ออาทรอะไรก็ตามเนี่ยฮะเราเคยสงสัยว่าคำว่าเอื้ออาทรแปลว่าอะไร ใช้กับคนนี้ได้ไหมครับเจมส์ฮะใช้กับณเดชน์ไหมว่าคนนี้เป็นคนที่เอื้ออาทรจริงๆ
ใช้ได้ครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือพี่เขาเป็นคนที่แคร์ทุกคนรอบข้างครับ
แค่ทุกคนฮะ
เอาง่ายๆแบบยกตัวอย่างง่ายๆครับตอนที่เราสัมภาษณ์ด้วยกัน
เอาใช่
นะ
Take care ดีมากจริงๆ
ใช่ใช่ไหมครับ
พูดเลย
คือ โอ้โห
เออ
คือเขาจะ take care ทุกคนดีมากครับแล้วก็อย่างเวลาสัมภาษณ์สื่อสมมติมีใครที่ยังไม่ได้พูดหรือว่านักข่าวยังมาไม่ถึงพี่เขาอ๋อพี่ครับสัมภาษณ์คนนี้ก่อนคนนี้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับคือแคร์ทุกคนรอบข้างครับผม
เออ เอื้ออาทรจริงๆ
ใช่ครับใช่แล้วก็
กินข้าวยังกินแทนเลย
พี่โอพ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 อกินเองเฮ้ย
อะไรเขาเรียกไม่เห็นแก่ตัวนะ
เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ครับมาถึงผมถือแซนด์วิชมาใช่ไหมครับมาถึงเฮ้ยมีอะไรกินบ้างนี่ปุ๊บ
เออ
เอื้ออาทร
ช่วยกินช่วยกิน
ช่วยช่วยกินผมพี่นี่ข้าวเที่ยงผมนะเออไม่เป็นไร ครับแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าคือเราสัมผัสได้ถึงความรักที่พี่เขามีให้กับทุกคนอย่างจริงจังทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งเพื่อนฝูงทั้ง ทุกๆคนแฟนคลับทุกคนครับผม
เป็น
จริงครับ
เป็นซูเปอร์สตาร์เรียกว่า top ของประเทศไทยอยู่ในชั่วโมงนี้คนจะพูดได้สำหรับณเดชน์แต่ว่าลึกๆแล้วณเดชน์เป็นคนน่ารักมากในกองถ่ายนะฮะถามหลายๆคนเขาบอกว่าเป็นเป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อยจังเลยอ่ะ
โอ้ครับโอ้
น่าน่ารักมากน่ารักมากจริงๆ หลายๆครั้งหลายๆคนก็ชม
โอ้พี่เจมน้ำหมดไม่เป็นไรผมเติมให้ครับพี่ครับผม
ก็
พี่เคนเอาไหมครับพี่เคนครับอ๋อพี่เคนเยอะอยู่นะครับพี่เคนเยอะอยู่
ก็น่าเขาน่ารักจริงๆนะ
น้ำอวิตหมดครับแบ๊
โอ้ได้ครับผม
พอแล้ว
โอเคฮะ
พอแล้ว
ช่วยเหลือจริงๆครับครับ
ดูแลดีมาก
ดูแลและเอื้ออาทรจากใจด้วยนะฮะก็คือดูดูแลคนทั้งหมด
ครับผม
ณเดชน์ล่ะณเดชน์มีใครเป็นไอดอลของตัวเองบ้างไหม ณเดชน์เป็นไอดอลของหลากหลายคนทั้งประเทศไทยนี่นะ
ครับ
ตัวเองมีไอดอลไหม
ก็จริงๆก็จะมีเป็นพวกพี่ๆนักแสดงในวงการนะเพื่อนๆด้วยกันนี่แหละครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือครอบครัว
อืม
ครอบครัวนี่เป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้แบบว่าเรา เรามีกำลังใจมีทางออกในเรื่องของความเครียดปัญหาต่างๆนะครับผมว่าผมว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยกำลังใจความคิดความอ่านที่มอบให้
อืม สถาบันครอบครัว
บางทีเราเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเราบางทีคิดได้แต่ว่าคิดอาจจะไม่รอบคอบไม่กลมพอที่ผู้ใหญ่เนี่ยที่ผ่านน้ำร้อนมาก่อนจะคิดได้มากกว่า
อืม อืมดูสิครับถามว่าใครเป็นไอดอลณเดชน์ยังไม่ไม่เอ่ยชื่อใครคนใดคนหนึ่งเลยยังพูดรวมทั้งหมดนะฮะนี่คือจิตใจจากส่วนลึกของเขาจริงๆเจมส์ครับ
ครับ
หนึ่งในนี้ใครครับ ที่ทำตาเลแยกและเลรวมได้
พี่โอป่ะครับ
ทำไม่เป็นทำเป็นแต่ตาชั้นเดียว
ปิ้นตาได้ป่ะปิ้นตาได้ป่ะ
ไม่ได้อะ
เอาใหม่เอาใหม่มุมนี้ชอบมั้ยสองชั้นก่อนสองชั้นก่อนสองชั้นก่อนนะ
ของชัดปุ๊บ เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
กลับเกาหลีก่อน
กลับเกาหลี
กลับเกาหลี
เอ้ยไม่ใช่ ฉันเดียวจริง
อ๋อนี่ทำดาทำดาชั้นเดียวได้เท่านั้นแต่ว่าใครครับเจมส์ที่ทำเลรวมเลแยกได้
พี่เคนป่ะครับพี่เคน
พี่เคนพี่เคนว่าไงครับ
พี่เคนลอง
ผมเนี่ยแหละครับ
เฮ้ย
ครับพี่
เละออกเละออก
เละเละออกไม่ได้
อ๋อได้เละเข้า
เอาเหรอเอาเหรอ
เละเละเละได้แบบนี้มีเหล่เข้าแล้วก็เหล่แบบนี้
โอ้ย
สวัสดีครับแล้วก็
เออ เออตลกอ่ะ เออเอเออีกทีอีกทีอีกทีไปข้างไปข้างอีกทีฮะเดี๋ยวกล้องเข้ามากล้องเข้ามาฮะเออกล้องเข้ามา สวัสดีครับเอาเอาไป
สวัสดีครับ
เอ อ
แล้วก็อ้าวเป็นไงบ้างเอ้ย สบายดีบ้าง
เออ เอ้ยตลกอ่ะ
ไปฝึกตอนไหนครับตานี้
เออ
ประมาณตอนเล่น The Rising Sun นะครับผม
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเอ้ยเราทำอย่างนี้ได้ด้วย
ตอนที่คุยกับผมแล้วตาคุณหันไปหามายุมิใช่ไหม มีอยู่ซีนนึงเนี่ย ผมคุยกับเขาแต่ตาเขาไม่มองผมเลย
อันนั้นคงเป็นผลข้างเคียงจากการทำตาเหล่บ่อยๆ
อ๋ออย่าไปทำบ่อย
เอออันนี้
คือเรื่องนี้ฝึกกันได้นะครับคือผมเคยไปตัดแว่นนะครับแล้วคุณหมอสายตาก็บอกว่าเวลาสอบหมอตาครับเขาจะให้แยกประสาทตาคุณหมอทุกคนต้องทำประมาณนี้แล้วผมก็ทำเขาบอกอุ้ยทำได้ด้วยเหรอเนี่ยหมอยังทำไม่ได้หมอฝึกอยู่อะไรเงี้ยครับผม
อ่ะ ฝึกทำไม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
จะฝึกไปทำไม
ฮะ ผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับ
ณเดชน์อากำลังจะพูดเรื่องอย่างนี้ท่านผู้ชมผมมีเหตุการณ์ที่เกิดเคยเกิดขึ้นในชีวิตก็คือตอนเด็กๆเนี่ยฮะ ครูที่สอนพิเศษภาษาอังกฤษผมที่ปากใต้นะที่ยะลาแล้วมีลูกเล็กๆฮะหัดทำตาเหล่แบบนี้นะครับกำลังจะบอกนะฮะผู้ปกครองอย่าให้เด็กๆทำเป็นผู้ใหญ่แล้วทำได้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงแล้วแต่เด็กๆทำนะฮะเด็กคนนั้นโตมาตาเหล่เลยครับเพราะว่ามีคนบอกว่าไหนทำตาเหล่สิเขาทำตาเหล่น่ารักคนชอบทุกครั้งเขาทำตาเหล่โตมาเหล่เลยเตือนนิดนึงฮะเด็กๆอย่าทำนะครับ
ต้องให้เล่นตาชั้นเดียวครับมา
อ่าดีกว่าปลอดภัยกว่า
ตาชั้นเดียว
ปลอดภัยกว่า
ตาชั้นเดียวปลอดภัยกว่าเล่นแบบมาริโอนะครับเอาละครับ
มองขึ้นมองขึ้น เอ้ยได้เอาโห
เออเออจริงอะตาชั้นเดียวตาชั้นเดียวหนึ่งสองสาม
ได้
ได้ได้ไหมใครทำได้บ้างอ่ะเออเอาชั้นเดียวกันใจเลยอ่ะ
ทำไงอ่ะทำไง
มองขึ้น ดึงแล้วมองขึ้น
หนึ่งก็มองขึ้น
มองขึ้นแล้วปล่อย มองขึ้นแล้วปล่อย
ตีไม่ต้องทำตีไปแล้ว
ขอลองขอลองดูหน่อยดิขอลองดูหน่อย
ดึงให้เป็นสอง
ดึงมาคือปิดเลย
ปิดเลยครับผม
ไม่ได้อะโอ้โอ้เคยเล่นบท คนตาชั้นเดียวบ้างไหมมีผู้กำกับ เคยเคยให้ทำไหม
ไม่เคยครับ
บอกโอ้ทำตาชั้นเดียว
ไม่เคยครับ
เออตอนแบบว่าตอนพระเอกกำลังโมโห เออในความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆความเป็นเกาหลีแท้ๆ
มีแต่แบบกดๆแล้วมันชั้นเดียวเองครับ มันมันดุไปเองอะไรเงี้ยครับตามันชั้นเดียวเฉย
เออผู้กำกับถ้าดูอยู่นะครับบทนี้ทำได้นะครับ <laughs> มาริโอ
บทตาเหล่ก็ได้ฮะ
เออบทตาเหล่ก็ได้ เออเรื่องราวของความแตกต่างห้าคนนี้ก็แตกต่างกันไปอย่างที่เห็นนะครับแต่ความเหมือนอย่างหนึ่งก็คือแต่ละคนนี่ชอบมอเตอร์ไซค์มากขนาดนั้นหรอื
อ ม
ครับ
ชอบมอเตอร์ไซค์เหมือนกันหมดเลยรวมดู
ใช่ครับ
จริงๆอะไรมีล้อก็ชอบหมดครับครับ
ชอบทั้ง
อ๋อกาแฟยกล้อชอบเหมือนกันอ๋อเหรอ
ชอบครับ สามล้ออะไรเงี้ยชอบหมดฮะ
สามล้อ
ครับผม
ไม่แต่สองล้อนี่ทำไมอ่ะนี่โอ้นะฮะ chopper เลยนี่
โอ้ นี่ไปไหนนะครับนครนายกมาฮะ
เท่มาก
อันนี้ไป วังน้ำเขียวครับ
โอ้หวังเขีย้ว
โอ วังน้ำเขียวโอ้ โบกรถตู้ไปก็ได้นี่ทำไมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
นะ
อยากไปแบบลำบากครับ
นี่
เอออยากไปแบบลำบากนี่โอ้นะฮะนี่มีมีกี่คันนะโอ้
ว้าว
มีอยู่สองคันครับ
สองคันนี้เป็น chopper นะครับกำลังจะถาม
ครับ แต่คันแรกไม่ใช่ครับคันแรกนี่ยืมเข้ามาครับ ครับ
คันแรกยืมเข้ามาแล้วคืนแล้วยังครับ
เออคืนแล้วครับ
อินเดียน
คืนแล้วนะ
ครับ
อินเดียนนะ
อะไรนะ
รถยี่ห้ออินเดียนนะ
อินเดียนยี่ห้ออินเดียนคันนี้แหละครับข้อแตกต่างระหว่าง chopper กับบิ๊กไบค์ต่างกันยังไง
จริงๆบิ๊กไบค์ เท่าในความคิดของโอคือก็คือรวมกันหมดครับแต่ chopper เป็นแนวของของรถครับอย่างอันที่เราเห็นอันนี้เป็นเป็น bobber ครับ
โอ้ bobber
อืม
bobber ก็ถ้ายางมันใหญ่สองอันก็เขาจะเรียก bobber ครับ
อ
อ๋อืทำไมเรียก
ม
แต่ก็จะเป็นแนว
ว่า
chopper เหมือนกัน chopper เราก็ ทุกคนเห็นทรงนี้เราก็จะคิดว่าเนี่ย chopper
chopper
อ่า
ล้อหลังใหญ่แล้วก็มีแฮนด์ขึ้นมาแล้วก็เครื่องอะไรเงี้ยครับแล้ว
เจมส์ chopper แปลว่าเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมฮะ
ครับ chopper เฮลิคอปเตอร์
เป็นเอ่อเป็นคำเรียกเล่นๆ
ใช่ครับผม
เฮลิคอปเตอร์เรียกเล่นๆว่า
ครับ chopper ครับ
chopper แล้วทำไมถึงมาเรียกมอเตอร์ไซค์ว่า chopper คำเดียวกันเลยแปลว่า
ใช่ครับ
มันดังเหมือนกันป่ะฮะ
เหมือนอ่าเหมือนว่าเหมือนว่าเขาบอกว่าเสียงมันคล้ายๆ
เสียงคล้ายๆกัน
อืมครับ
เฮลิคอปเตอร์
ตบตบตบ
ตบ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 รวมกันแล้วเขาจึงเรียกว่า chopper เป็นที่มาของคำนี้โอเคนี่ใครครับอ่
ครับ ว้
นี่พี่
า
าว
เคนนะครับ
เคน
โอ
Kane ครับผม
นี่แบทแมนนะครั้บรถแบทแมนนะ
สวยมากคันนี้สวยมาก
สวยมากครับ
ยิ้มมาขับเลย
คันนี้ อ่าฮะคันนี้ก็เรือนล้านนะฮะ
ล้านเลย
ประมาณครับ
จริงเหรอฮะคันนี้คือ chopper หรือว่าบิ๊กไบค์
คนละยี่ห้อกันครับ
คนละยี่ห้อโอเคแต่
ใช่
บิ๊กไบค์
ว่าทรงของมันสวยมากคันนี้สวยมาก
สวยมากสวยมาก
นี
นี่ฮะดู
โอ้โ
่
เต็มๆว่าเท่
ห
เป็นดำด้าน
มากๆเลย
สวยมาก
เอาดำด้านด้วย
ไป wrap มา
เป็นสีดำด้านไม่มันเป็นสี original ของมัน
เอาเป็นสี original
เป็นเป็นรุ่นของมันครับรุ่น
อ๋อ
dark
รุ่น dark อันนี้
สวยมาก
ยี่ห้อ บอกบอกได้ไหมอ่าไม่ต้องบอกก็ได้ฮะ
ยี่ห้อยี่ห้อเนี่ย ถามพี่เปิ้ลได้เลยครับพี่เปิ้ลแฟนพี่จ๋าฮะเขาเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนจำหน่ายให้ครับผม
เออ
Victory ครับ
Victory
Victory
หน้าตาหล่อๆแบบนี้แต่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เขาเรียก เนื้อหุ้มเหล็ก
อื
ครับ
ถามคำถามหนึ่งว่าดารานักแสดงชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไม่กลัวเหรอครับอุบัติเหตุคือเนื้อเราเน่ะไปหุ้มเหล็กถ้าเราขี่รถเก๋งเหล็กหุ้มเนื้อ
ม
ครับ
ก็คือเราปลอดภัยกว่า
เรา
พวกเราไม่ห่วงตรงนั้นนะ
มันต้องขี่ให้มันพอดีเนาะ
อืม
เรา
โอ้โหแบบนี้ตั้งกี่ซีซีกี่
พันสาม
พันสาม ใหญ่กว่ารถเก๋งบางคันอีกนะฮะคือเครื่องมันนะครับแรงกว่ามาก
เราเราเราต้องรู้ตัวเองครับเราต้องรู้ตัวเองว่าเราควรที่จะขี่ยังไงขี่ขี่แบบไหนให้มันปลอดภัยขี่ไปที่ไหน
อืม ครับ
เราเราเราต้องเตรียมตัวด้วยครับทั้ง
อืม ชุดนะ
ทั้งชุดนะอย่างอันเนี้ยชุดนี้คือขับไปล้างรถหน้าคอนโด <laughs> หน้าบ้านก็ก็ได้ครับแต่ถ้าสมมุติเราจะไปไกลๆ
อ่าใช่
เราควรที่จะมีชุดให้มันพร้อมด้วยครับ
อืม
อืม
ไม่งั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นมามันก็อันตรายได้
มันปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก
ใช่
ต้องใส่หมวก
เสื้อหนาๆแล้วก็ส่วนมากพวกเราถ้าขี่กันในเมืองจะขี่ไม่เร็วหรอกครับเพราะว่ารถมันติดครับ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าแบบว่าไปออกทริปกันไกลๆอย่างเงี้ย
อืมไปไม่ได้
เอ่อก็จะขี่แบบว่ามีมีรถนำซึ่งเป็นเหมือนรุ่นพี่คนที่โตกว่า
ส่วนใหญ่จะมีผู้ใหญ่คอยแนะนำ
มีผู้ใหญ่
ใช่
ครับแล้วก็คอยดูแต่
คอยดูรถดูทางก็จะตีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินให้แล้วก็ขับตามไปเป็นขบวนครับมันจะมีความปลอดภัย
อืม อืม
เหมือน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 เขาเป็นบอดี้การ์ดให้เนาะคนเก่งๆอ่ะเขาจะคอยกันรถที่จะเบียดเข้ามาหรือว่า
มันก็ได้เห็น อ่า ใช่ ใช่
เขาจะคอยดูให้เราหมดครับจะเขาจะเคลียร์ให้เราโล่งเลยครับเราก็แค่ขี่เขาก็แค่ขี่ตรงๆไปแค่นั้นเอง
อืม ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปเป็นขบวน สามสี่ คันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่แน่ท่านอาจจะ ได้เห็นสี่คนนี้โดยที่ท่านไม่รู้ตัวก็ได้
แถวฝั่งนนท์ครับจะเห็นผมกับพี่โออยู่ไงครับ
อ๋อ
แล้วก็ตามมาด้วยเคนกับเจมส์ครับผมแล้วก็ตำรวจไล่
เออ
ต้องต้องบิดอย่างนี้
หลังครับ
อ๋อหนีตำรวจอยู่
ต้องอย่างนี้
หนีตำรวจอยู่ก็ใส่หมวกกันน็อกพวกเราไม่ทราบ
แว้นเด็กแว้นฮะ
เด็กแว้นเด็กแว้น
แต่ว่าก็ก็เยอะแยะมากมายเออเอ๋บอกว่าเจมส์เจมส์ก็ก็กำลังจะ
ยังยังไม่ได้ซื้อครับแต่เล็งไว้อยู่ครับผม
เล็งไว้อยู่เหมือนกัน
ใช่คันเดียวกันกับที่คุณชายเขาขี่ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ
โบราณหน่อยใช่ไหมเป็นโบราณ
หกสิบปีครับผม
โอ้
ใช่รุ่นสงคราม
จะไปแนวเรโทรเลยนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าคือคันนั้นเป็นคันแรกที่ผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆแล้วก็รู้สึกพอได้ขี่แล้วชอบมากชอบความความขลังของเขาครับบางครั้งเขาอาจจะไม่สตาร์ทตามที่เราต้องการแต่คือ
อืม
ไปเรื่อยๆ
ผมว่ามันมีเสน่ห์ท่านคือเขามีเสน่ห์ตรงนี้ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าอย่างที่
ขี่ไปซ่อมไปคุยกันไป
ขี่ไปใช่เอออย่าอย่าพังนะอย่าเพิ่ง
สนิทกันเร็ว
ไปเถอะลูกนะ
นะนะนะ
สนิทกันเร็วเลย
ไปกันเถอะ
แล้วก็ขี่ต่อครับผมแต่คือส่วนผม
ผมเคยเป็นอย่างนั้นครับ
ซ่อมไปคุยไป
ใช่ครับผมจะคุยกับรถทุกวันเลยครับ
ใช่ครับ
เออ
ผมเอ๊ะมาริโอเป็นไรเปล่าเปล่าคุยกับรถนะ
นี่ธรรมดานะธรรมดานะ
ครับ
เออเป็นปกติ
ไปนะลูกวันนี้อย่าดื้อนะลูกนะ
สตาร์ทติดนะลูกเออเออติด
ใช่ครับ โอ้เหนื่อยแล้วนะลูกตาร์ทไปสามสิบกว่าทีนะลูกนะ
อย่าอย่าดับไฟแดงนะอย่าดับไฟแดง
โอ้ยลูก
แต่แต่พวกเราสี่คนจะนอกจากมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นรถด้วย
อ่าเราก็จะเน้นชอบเรื่องรถอืม
ครับก็จะมีคุยกันเรื่องรถด้วยครับผม
นะฮะกิจกรรมของผู้ชายตัวจริงนะฮะแล้วก็เป็นพระเอกตัวจริงสี่คนนี้แน่นอนครับอ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตสุดท้ายครับอีกครั้งหนึ่งคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่ชื่อคอนเสิร์ตอะไรนะฮะ
ใช่ คอนเสิร์ต Give Me Five
Give me five ครับ
ใช่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเรท
คอนเสิร์ตเรท
เร
เอ
A
ทเอ
ครับ
ครับผม
Give Me Five Concert Grade A วันที่
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ห้าตุลา
ห้า
ตุลาครับ
ครับมีสองรอบครับผม
ครับผม
รอบบ่ายสองกับหนึ่งทุ่มครับ
รอบ ครับผม
อืม
ถั่วต้มครับ
ท่านซื้อบัตรแล้วหรือยัง
ใครปล่อยรีบหาเลย
รีบหาเลย
เห็นบอกว่างานนี้มีแขกพิเศษด้วยใช่ไหมครับณเดชน์ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญที่สามารถเปิดเผยได้ก่อนก็คือน้องอาย่า
อ่า
นะครับผมก็จะมาร่วมจอยคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับ
อืม
ใช่
แต่ว่าเราก็จะมีแขกรับเชิญกันอีกในแต่ละคนด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่า
ของเคนนี่ ใครมา
ของเคน
เรื่องที่เขาเล่นละครเรื่องดาว
น้ำน้ำตาลหรือเปล่า
อะไรดาวดาวอะไรนะดาว
ดาว ดาว
ดาวเคียงเดือนเนี่ย
ที่มีข่าวกิ๊กกันอะ
เออเออ
อะไรนะ
ฮะ
ละครเรื่องอะไรพี่ละคร
ดาวเคียงเดือนดาวเคียง
ดาวเคียงเดือน
เอาดาวเคียง
เดือน ดาวเคียง
ดาวเคียง
เดือน
เดือน
เดือนอ๋อ
เอามามาน้ำตาลครับผม
มาด้วย
น้ำต
เชิญน้ำตาล
อ่
หวานไหม
าล
า
ครับผม
อะไร
หวานไหมครับ
ยังไม่รู้ครับ
เอ๊ะไปถามอะไรลึกๆแบบนั้น
เอาก็หมายถึงว่า
น้ำตา
เขาเป็นคนหวานเขาเป็นคนห้าวๆไงเลยบอกไม่รู้ว่าเขาหวานหรือเปล่าใช่ครับ
ส่วนพี่เวียครับผม พี่เวียก็มีนางเอกของเขาเหมือนกันนะผม
ใช่พี่เวีย
ครับสี่คนในห้าคนของคอนเสิร์ต Give Me Five ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการตีสิบในช่วงท้ายครับเราจะปิดท้ายรายการด้วยช่วงนี้ที่เราเรียกว่า Social Care
Social Can นะครับก็คือช่วงที่เราจะนำผู้ที่มีความสามารถเจ๋งๆนะครับมาสร้างคลิปในรายการของเราแล้วก็อัปโหลดขึ้นให้ชมทันทีที่ออกอากาศนะครับใน YouTube ทันทีเลยครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นกลุ่มเด็กไทยทีมแรกที่ไปคว้าแชมป์ระดับโลก แชมป์ cover dance ค่ะ รู้จักไหมคะยายรู้จักไหมคะลุง
เฮ้ยโอ้โห
รู้จักไหมคะ cover dance
cover dance
เต้นเลียนแบบศิลปินจริงๆสมัยก่อนอะรุ่นเราก็จะแบบเต้นเลียนแบบชาวบ้านอะไรเงี้ยอุ้ยไม่ใช่ ตีนาเธอ
ตีนาเหรอ
ตอนนั้นน่ะแบบนินจา แต่ว่าตอนนี้นะคะ cover dance เนี่ยกลายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เป็นที่ยอมรับกันไม่ใช่ไร้สาระอีกต่อไปนะคะเพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยบนเวทีระดับโลก ไปชนะแชมเปี้ยนที่ประเทศเกาหลี
ไปชนะที่เกาหลีเลยเหรอ
ใช่จากหลากหลายประเทศด้วยนะคะแล้วก็กรรมการเขานะคะเป็นผู้ตัดสินชื่นชมพวกเขาว่าโอ้โห มันต้องยิ่งใหญ่หน่อยเพราะนานๆเด็กไทยเราจะไปสร้างชื่อเสียง
โอเค
ชื่นชมว่าพวกเขาเนี่ยแสดงได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับศิลปินต้นฉบับยังไงอย่างนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้นนะคะต้องอยากดูแล้ว
อยากดู
งั้นไปเชิญชมคลิปการแข่งขันและการซ้อมเต้นของพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญครับ